เรื่องนี้เกิดเมื่อ 5 ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมอายุ 15 ผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ วันหนึ่งผมได้ไปต่างจังหวัดได้ไปอยู่ที่บ้าน ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับบ้านที่ผมไปอยู่เป็นบ้านไม้ ที่มีห้องน้ำแยกออกมาจากตัวบ้าน ผมเดินออกมาปัสสาวะแต่ไม่ได้เข้าห้องน้ำ เนื่องจากห้องน้ำไม่มีไฟและมืดมาก ผมยืนทำธุระไปสักพักผมหันไปเจอเหมือนมีหัวคนดำๆโผล่ออกมาจากในห้องน้ำเหมือนว่าแอบมองผมอยู่ มันมืดมากครับผมยืนจ้องดูเกือบ 2-4 นาที เพราะผมสงสัยว่าคืออะไร มันก็ขยับหัวไปมาเหมือนคนปกติเลยครับเวลาผมจ้องดูมัน จนผมหันไปหาลูกพี่ลูกน้องที่มาเรียก และพอผมหันไปอีกทีก็หายไปแล้วครับ ทุกวันนี้ผมยังคาใจที่สุดว่าที่ผมเห็นนั้นคืออะไร